บัดนี้บรรลุอภิรักกิตตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2,566เมื่อถึงวาระเถอเงศพเราทั้งหลายคงได้เห็นการสแสดงน้ำใจไมตรีต่อกันอย่างเป็นรูปประดม เช่นการสร่งบัตรอวยพรการขอขมาราโทษการกล่าวถ้อยคำอวยพรไทยให้พรแก่กันการมอบของผันเป็นต้นรวนเป็นกิริยาวาจาอันดีงามสมควรแก่การอนุโมทนายินดีเพราะเป็นวิถีปฏิบัติ ซึ่งส่องสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ผู้เจริญในอันที่จะพดุงสันติสุขให้ดำรงอยู่ได้ในวงสังคมที่ตนอยู่ซึ่งย่อมเป็นปัจจัยเสริมสร้างสันติสุขในระดับประเทศชาติและในระดับโลกโดยอาศัยอนุภาพ แห่เงเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้าจุนตามธรรมดาของสังคมซึ่งมีความแตกต่างหลากหลายทางความคิดความเชื่อตามทิฏฐิมานะของแต่ละปฏิเจก,กบุคคลอาจเกิดความโกราหลมีกระทบกระทั่งกันบ้างจงถึงขั้นเบียดเบียน ระทุทร้ายกันเป็นปกติซึ่งล้วนเป็นสภาวะที่ไม่มีใครชอบไม่มีใครปรารถนาแต่ก็น่าแปลกที่คนเราแม้รู้ทั้งรู้ว่าการคิดการพูดและการกระทำดีจากทํามาถึงผลดีทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่นกลับยังไม่สมัครใจ เร่งขนขวายในอันที่จะทำความดีให้งดความภัยบูนยิ่งขึ้นโดยอาเริ่มตน้นด้วยการรักตัวตนของตนเองให้น้อยลงให้รักความชอบธรรมให้มากขึ้นถ้ายิ่งพิเคราะห์ดูก็จะเห็นได้ชัดว่าการปฏิบัติตามศีลธรรมมันดีงามตามหลักศาสนาและตามหลักกฎหมาย ทางราชการอาณาจากนั้นย่อมเป็นเหตุที่ให้คนดีรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจโดยประการละต่างๆเหตุนี้คนที่รักใคร่ในธรรมะจึงมักเป็นผู้ร่มเย็นเองและนำความเจริญมาสู่ผู้อื่นอยู่เป็นนิดขออนุภาพ แห่งคุณภาษีรัตนไตรยัยและคุณความดีที่ทุกท่านรวมกันบำเพ็ญเป็นปัจจัยนำพาสันติสุขมาสู่ประเทศชาติและประชาชนดลความโสมนัสพระราชาารุไทยให้บังเกิดมี ในสมเด็จบรมบอพิตพระราชจ้สมพระเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อจะได้ทรงเพียบเพนด้วยพระบารมีทวีคูณพระราชธรรมจริยาคุ้มครองอานาราษฎรตลอดกาล และขอปวงประชาช,ชาติไทยจงพิโยสโมสรด้วยความสมัครสมารสามัคคีประสบความสวัสดีกเกษมสารตลอดพุทธศักราช2,566นี้โดยทั่วหน้ากันเทิน